ช็อกโกแลตดูไบขนมไวรัลที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆ ช่วงนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นดาราหลายคนรีวิวเจ้าขนมหวานที่มีชื่อว่าช็อกโกแลตดูไบแล้ว สงสัยกันใช่ไหมว่ามันคืออะไร และทำไมถึงกลายเป็นของหวานสุดไวรัลที่ทุกคนอยากลิ้มลอง ช็อกโกแลตดูไบเกิดจากไอเดียของร้านขนมระดับ high-end Fig Desserts Chocolatier ในเมืองดูไบขายบาร์ละ 600 บาท ซึ่งถือว่าราคาสูง แต่ก็ไม่เกินความสามารถของสายหวาน ช็อกโกแลตแท่นนี้มีลักษณะหนา สีเข้มราวอิฐ ด้านในสอดไส้พิสตาชิโอ ผสมกับขนมพื้นเมืองอย่างนาเฟ่หรือคาทาอิฟี่เส้นแป้งบางๆ เคลือบน้ำเชื่อม หอมหวานกรอบกรุบกระแสความนิยมพุ่งแรงจนผู้บริโภคยอมจ่ายเงินสูงกว่าปกติถึง 2-3 เท่า เพื่อครอบครองช็อกโกแลตบาร์สุดหรูนี้ก่อนใคร และข่าวดีสำหรับคนไทยไม่ต้องบินไปไกลถึงดูไบ ร้านขนมชื่อดังในไทยอย่าง The Rolling Pin และร้านอื่นๆ ก็เริ่มนำเสนอเมนูนี้ให้ได้ลองกัน